อันนี้คือหนังคันนะคะ พอหนูไม่เจ็บ พอหนูไม่เจ็บ หนูก็เอาวิกทา แล้วหนูก็เอาตะไบโฟมขัดนะคะ แต่การขัดหนูจะต้องขัดตอนผิวแห้ง ไม่ขัดตอนผิวเปียก เพราะถ้าเกิดหนูขัดตอนผิวเปียกเนื้อหนูมันจะยุ่ยยุ่ยนะ หนังคันถ้าเกิดเราเก็บให้นี่ให้ ให้เนียน ให้เรียบ ไม่มีผิวตะปุ่มตะป่ำ เวลาที่หนู หนังขึ้นมาหนูจะทำให้หนูไม่คัน แต่เล็บของหนูไม่ได้เป็นเล็บขบ หนูพยายามอย่าไปตัดเข้าซอกนะ ถ้าหนูตัดเข้าซอกแล้วเดี๋ยวหนูเป็นเล็บขบ ทีเนี้ยคันไม่พอเล็บขบอีกต่างหาก ผิวเล็บของหนูทีนี้ก็ไม่ช่วยละ กลายเป็นเชื้อรา ทีนี้ก็จะไม่หาย อือหือ หนูดูพี่เอื้อมมานานใช่ไหม
ค่ะดูมานานแล้วค่ะดูมาเป็นปีเลย
แต่ไม่มาสักทีหรือว่าหนูไม่ว่าง
ไม่ว่างเลยค่ะ
อืม จริงๆนะงาน งานที่เราใจรักอะเวลาเราทำแล้วลูกค้าแบบหัวเราะลูกค้ายิ้มกลับไป มันก็ทำให้เรามีความสุขนะ เรียบไหมคะลูก อือหือ อันนี้หนูตัดมากี่ล้านแล้วอะคะ
เป็นสิบล้านเลยค่ะ
แล้วเขาตัดคล้ายพี่เอื้อมไหมอะ
ไม่ค่ะเขาตัดแต่ขอบข้างนอกแล้วปล่อยหมดเลย
อ๋อเขาไม่เลาะ แต่
มีร้านร้านหนึ่งตัดอย่างนี้เลย
อืม โอ้โห ตัดอย่างนี้ไม่ได้ ตัดอย่างนี้หนูจะกลายเป็นเชื้อราเลยลูก หนูจะกลายเป็นนิ้วหัวโต
นี่ค่ะ หนูถึงทรมานมากเลย
หนูไม่ได้เป็นเล็บขบแต่หนูเป็นหนังคันอยู่ในซอกนิ้ว
หนูบอกว่าเขาเปิดหมดเลยรอบเล็บมา
ถ้าหนูเป็นหนังคันอยู่ในซอกนิ้ว แค่เราสะกิดหนังคันออกหนูก็จบแล้ว แต่ถ้าเกิดหนูตัดอย่างนั้นหนูจะกลายเป็นนิ้วมือหัวโต นิ้วหัวโตไม่พอนะ หนูจะกลายเป็นเหมือนคนนิ้วเป็นโรคอะอย่างนั้นน่ะ
อืมคนเห็นกลัวเลย <laughs> หนูก็เลยต้องติดพลาสเตอร์ไปทำงาน
อืม ทีนี้การหนูติดพลาสเตอร์ก็ผิดอีก ยิ่งเราติดพลาสเตอร์นะคะ เนื้อมันจะมากอง
ค่ะ
เนื้อมันจะมากองทำให้เนื้อพอง
ค่ะ
พอเนื้อพองพอแผลหาย หรือผิวหายมันก็จะกลายเป็นหนังเนื้อที่ที่ฟูอยู่ที่นิ้วเราตลอด
ค่ะ
ติดพลาสเตอร์ต้องห้ามติดนานติดแบบแป๊บเดียว
ค่ะ
ไม่ให้แมลงวันตอมหรืออะไรแค่นั้น แต่ถ้าเกิดหนูติดไว้นานๆเนื้อหนูจะพองขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะแต่บางทีเนาะถ้าสภาพอย่างเงี้ยเราเราต้องไปรับลูกค้าเนี่ยเราวางมือแล้วเราใช้กดเครื่องคิดเลขอะไรเงี้ยมันก็ไม่น่ามองอีกใช่ไหมคะ
อือหือ
<laughs> แต่ก็เลยต้องไปในสภาพที่ดูดีหน่อย
อืม หนูห้ามไปติดเล็บเล็บปลอมนะ
ค่ะไม่ไม่เคยได้ติดเล็บปลอมเลยค่ะ
ถ้าหนูไปติดเล็บปลอมอะนะ เล็บหนูจะไม่ไม่ยาวออกมา หนูจะหนักกว่านี้อีกที่มืออะ แต่แค่นี้พี่ก็ว่าโอเคแล้วนะ อืม เรียบสี่นิ้ว เวลามองผ่านกล้องแล้วพี่อ้อมจะเห็น อันนี้คือคันหมดเลยเนาะ
ค่ะ
เรียบ คันไหม โล่งไหมหลงลูกหนู มีนิ้วไหนที่หนูคันอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะโล่งเลย
หนูดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นเยอะเลย
ทีนี้พอผิวหนูแห้งหนูก็เอาวิกทาเลยนะคะ
ค่ะ
พอหนูเอาวิกทาแล้วอะหนูก็หาตะไบโฟมขัดแบบที่พี่เอื้อมบอก
ค่ะ ค่ะ
แล้วนิ้วหนูจะดีกว่านี้เยอะเชื่อพี่แต่พี่เอื้อมอยากให้หนูมาแก้กับพี่เอื้อมก่อนเนาะ
ค่ะ
หนังพี่เอื้อมก็จะไม่ให้แบบมีนิดหนึ่งพี่เอื้อมก็ไม่ให้มีเพราะถ้ามีเขาก็คัน กลับไปหนูก็จะไม่จบหนูก็อยากจะแบบ แงะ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 แซะแซะ อ่ะหนูลองสัมผัสดู
เรียบหมดแล้วค่ะไม่คันแล้วสบายแล้วค่ะ
อืม เห็นไหมพี่เอื้อมบอกว่าของหนูเกือบสิบนาทีนะแปดนาที แปด